สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่บิวในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กันนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาเรียนในหัวข้อเรื่องการเขียนโปรแกรมภาษา Scratch โปรแกรมภาษา Scratch เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างชิ้นงาน เช่นเกม นิทาน มีการโต้ตอบกับผู้ใช้โดยการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย สองจุดหนึ่ง การเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Scratch เป็นการใช้บล็อกคำสั่งมาวางต่อกันแทนการพิมพ์คำสั่งตัวละคร มีตัวละครและฉากที่ใช้สร้างเรื่องราวต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถแลกเปลี่ยนและเผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์ เว็บ scratch ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท อี ดี ยู ได้ โดยปกติการทำงานของคอมพิวเตอร์จะทำงานแบบเรียงลำดับตามคำสั่งตั้งแต่ต้นจนจบโปรแกรม หากต้องการเขียนโปรแกรมแบบมีทางเลือก จะต้องใช้คำสั่ง if else ซึ่งเป็นโปรแกรมภาษา Scratch จะใช้บล็อกคำสั่งดังนี้ เงื่อนไขการทำงาน ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะทำงานในในส่วนนี้ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะทำงานในส่วนนี้ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมอย่างถูกวิธีสามารถเขียนได้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลต่างของตัวเลข หนึ่งร้อยเก้า กับ เก้าสิบห้า ถ้าผู้ใช้ตอบคำถามถูก ตัวละครจะแสดงคำว่าเก่งมาก แต่ถ้าผู้ใช้ตอบคำถามผิด ตัวละครจะแสดงคำว่าคำตอบยังไม่ถูกต้อง สามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความหรือการเขียนผังงานได้ ดังนี้ หนึ่ง การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ หนึ่ง แสดงข้อความว่า หนึ่งร้อยเก้า ลบ เก้าสิบห้า เท่ากับ สอง โปรแกรมรับค่าคำตอบจากผู้ใช้ สาม ตรวจสอบคำตอบที่รับมาว่ามีค่าเท่ากับ สิบสี่ หรือไม่ สี่ แสดงผลลัพธ์ถ้าเป็นจริงให้แสดงข้อความว่าเก่งมาก ถ้าเป็นเท็จให้แสดงข้อความว่าคำตอบยังไม่ถูกต้อง สอง การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงาน หนึ่ง เริ่มต้น ได้รับค่า หนึ่งร้อยเก้า ลบ เก้าสิบห้า เท่ากับ โปรแกรมรับค่าคำตอบจากผู้ใช้ คำตอบที่ที่รับมาเท่ากับ สิบสี่ ถ้าเป็นจริง ข้อความจะขึ้นว่าเก่งมาก แต่ถ้าเป็นเท็จคำตอบยังไม่ถูกต้อง และก็สิ้นสุดการทำงาน สาม การเขียนโปรแกรม หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ scratch ดอท เอ็ม ไอ ที ดอท อี ดี ยู สอง คลิกสร้าง เพื่อเรียกใช้งานโปรแกรม Scratch แบบออนไลน์ ที่แท็บเมนูด้านบนของเว็บไซต์ ตามตัวอย่างนะลูก สาม ทำการลบตัวละครโดยคลิกที่เครื่องหมายกากบาท มุมบนขวามือของรูปตัวละคร สี่ เลือกตัวละครใหม่สามารถทำได้ดังนี้ คลิกที่ชุด A Sprite เพื่อเข้าสู่หน้าจอในการเลือกตัวละครใหม่ ตามตัวอย่างในภาพนะลูก สามารถเลือกตัวละครตัวไหนก็ได้ ที่ลูกชอบ สี่ เลือกพื้นที่สามารถทำได้ดังนี้ คลิกที่ปุ่ม Choose a Back Background ตามตัวอย่างนะจ๊ะลูก มันจะมีภาพให้ลูกเลือกพื้นหลัง เยอะแยะตามที่ลูกต้องการ ห้า เขียนคำสั่งควบคุมการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นจนจบการทำงานของโปรแกรม ดังตัวอย่างในรูปนะจ๊ะ ก็จะมีบล็อกคำสั่งให้ลูกๆดูได้เลยจากในภาพนะจ๊ะ ข้อที่หก ทดสอบผลลัพธ์จากการทำงานของโปรแกรม ในทุกกรณีทั้งจริงและเท็จ เพื่อเป็นการป้องกันข้อผิดพลาดในการทำงาน เราเขียนคำสั่งบล็อกคำสั่งด้านบน แล้วรูปภาพที่ลูกจะได้เหมือนด้านล่างนะจ๊ะ เหมือนเพนกวิน ก็จะถามลูกว่า หนึ่งร้อยเก้า ลบเก้าสิบห้า เท่ากับ สิบสี่ ถ้าจริงก็เก่งมาก ถ้าลูกตอบ สิบหก ข้อมูลเป็นเท็จ คำตอบมันก็จะขึ้นว่าคำตอบยังไม่ถูกต้อง สองจุดสอง การตรวจสอบและการแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรม เมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว ต้องตรวจสอบโปรแกรมว่ามีข้อผิดพลาด และถูกต้องตามความต้องการหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้เปรียบเทียบความสอดคล้องกัน ระหว่างขั้นตอนการออกแบบโปรแกรมกับขั้นตอนการเขียนโปรแกรม โดยการตรวจสอบและการแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมสามารถทำได้ดังนี้ การต้องการเขียนโปรแกรม ท้ายผลคูณ หาผลคูณลูกโทษค่ะ หาผลคูณ เก้าสิบแปด คูณ ยี่สิบห้า ว่ามีค่าเท่าไหร่ ถ้าผู้ใช้ตอบถูก ให้ตัวละครแสดงคำว่าถูกต้อง ถ้าผู้ใช้ตอบผิด ให้ตัวละครแสดงคำว่าผิด ตามตัวอย่างนะจ๊ะ ขั้นตอนการออกแบบโปรแกรมในการเขียนผังงาน ก็จะเป็นดังนี้ หนึ่ง ค่าเริ่มต้น โดยให้คำสั่งมาว่า เก้าสิบแปด คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ โปรแกรมก็จะรับค่าคำตอบจากผู้ใช้ คำตอบก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้า ถ้าจริงให้ตอบถูก ถ้าเท็จให้ผิด แล้วก็จบการทำงาน ส่วนการเขียนโปรแกรม ก็ดังตามตัวอย่างเลยนะจ๊ะ ส่วนที่ผิดพลาดของโปรแกรมส่วนมากจะเป็นข้อ ข้อถ้าตอบคำ คำตอบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วพูดว่าถูก ให้จะขึ้น สอง วิ สมมุติว่าถ้าส่วนที่ผิดพลาดของโปรแกรม ก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นในขั้นตอนการเขียนโปรแกรม เนื่องจากเมื่อเปรียบเทียบความสอดคล้องกันระหว่างขั้นตอน การออกแบบโปรแกรม กับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมพบว่าโปรแกรมไม่สามารถแสดง ข้อความผิด เหมือนผู้ใช้ตอบผิดได้ เมื่อพิจารณาข้อผิดพลาดพบว่าจากโจทย์เป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข ซึ่งมีทางเลือกสองทางเลือก คือผู้ใช้ตอบถูก ให้ตัวละครแสดงคำว่าถูกต้อง ถ้าผู้ใช้ตอบผิด ให้ตัวละครแสดงคำว่าผิด คำสั่งที่ถูกต้อง ต้องใช้ if else ดังนี้ โปรแกรมที่ผิดพลาด ในการเขียน ตามตัวอย่างนะจ๊ะลูก ที่มาดูว่าโปรแกรมที่เขียนที่ โปรแกรมที่ถูกต้องคือด้านขวามือ แก้ไขข้อผิดพลาดโดยใช้ else เป็นตามตัวอย่างเลยนะจ๊ะ มาทำแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ แบบฝึกหัดในหน้าในข้อที่ สองจุดสาม หน้าที่ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด แบบฝึกหัดหน้าสอง สองจุดห้า หน้า ห้าสิบเก้า แบบฝึกหัดที่ สองจุดหก หน้า หกสิบ ลูกๆทำไม่ได้ยังไง ทักมาถามได้นะจ๊ะ อ๋อ มีเฉลยท้ายคาบจ้า มาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ เด็กๆ แบบฝึกหัด สองจุดสี่ หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด เรามาดูกันนะจ๊ะว่า สถานการณ์ที่หนึ่ง กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อสอบถามชื่อของผู้ใช้ โดยให้โปรแกรมทำการถามผู้ใช้ว่าคุณชื่ออะไร จากนั้นให้ผู้ใช้ ป้อนชื่อลงในโปรแกรม แล้วโปรแกรมจะแสดงชื่อ ของผู้ใช้ออก ทางจอภาพ อัน อันดับแรกเลยนะจ๊ะ เริ่มต้น แทนค่าคำสั่งคือ คุณชื่ออะไร แล้วก็รับข้อมูลคือ รับชื่อจากผู้ใช้ แล้วนำมาแสดงชื่อผู้ใช้ ออกทางจอภาพ และก็สิ้นสุดการทำงานจ้า มาดูต่อในสถานการณ์ที่สองจ้า การต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาผลลัพธ์ของ หนึ่งร้อย หารด้วย ห้า ถ้าผู้ใช้ตอบถูก ตัวละครจะแสดงข้อความว่าถูกต้อง ถ้าผู้ใช้ตอบผิด ตัวละครแสดงข้อความว่า คำตอบผิด เริ่มต้นแทนค่า หนึ่งร้อย หาร ห้า เท่ากับ รับคำตอบจากผู้ใช้ก็คือคำตอบข้อนี้ตอบ ยี่สิบ ถ้าเป็นจริง มันจะแสดงจะแสดงคำตอบว่าถูกต้อง แต่ถ้าเป็นเท็จคำตอบก็คือผิด และแสดงผลอาทางจอภาพ แล้วก็จบการทำงานจ้า แบบฝึกหัดที่ สองจุดห้า หน้าที่ ห้าสิบเก้า มาดูกันนะจ๊ะว่าเงื่อนไขโปรแกรมตัดเกรดคือ เมื่อผู้ใช้ป้อนคะแนน โปรแกรมจะทำการประมวลผลตามเงื่อนไขเพียงเงื่อนไขเดียว จากนั้นแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพดังนี้ เขาให้เขาให้เขาแทนค่าเกรดมาให้แล้วลูก ถ้าคะแนน แปดสิบ ขึ้น ถ้ามากกว่า แปดสิบ แสดงผลเกรด สี่ ถ้าคะแนนมากกว่า เจ็ดสิบ แสดงเกรด สาม ถ้ามากกว่า แปดสิบ เกรด สอง ถ้าคะแนน ห้า เอ่อ มากกว่า ห้าสิบ ให้แสดงคำว่า เกรด หนึ่ง ถ้าคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ ให้แสดงคำว่าเกรด ศูนย์ ที่มาดูการเขียนผังนะจ๊ะ เริ่มต้น ให้ระบุคะแนน รับข้อมูลคือรับคะแนนจากผู้ใช้ ถ้าคะแนนมากกว่า แปดสิบ จริงให้ขึ้นเกรด สี่ ถ้าจริงมาทำข้อต่อไปก็คือคะแนน เจ็ดสิบ ถ้ามากกว่า เจ็ดสิบ เป็นจริงก็ได้เกรด สาม ถ้าเป็นเท็จ ให้เรามาทำในคะแนนที่ หกสิบ ถ้าน้อยกว่า หกสิบ จะขึ้นเกรด สอง แต่ถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ คำตอบเกรด หนึ่ง ถ้าไม่จริง น้อยกว่า ห้าสิบ เกรดจะเป็น ศูนย์ แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานจ้า แบบฝึกหัดที่ สองจุดหก พิจารณาชุดคำสั่งที่ผิดพลาดที่ทำให้โปรแกรมทำงานไม่ถูกต้อง แล้ววงชุดคำสั่งที่ผิดพลาด และบอกวิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดให้ถูกต้อง หนึ่ง โปรแกรมทายผลบวกของตัวเลข ถ้าตอบถูกให้แสดงว่าถูกต้อง ถ้าตอบผิดให้แสดงคำว่าไม่ถูกต้อง เอ่อ ข้อนี้เปลี่ยนบล็อกคำสั่งเป็น if เป็น if else นะคะ แล้วเพิ่มข้อความในช่องคำสั่ง say ภายใต้เงื่อนไข else เป็นไม่ถูกต้อง ข้อที่สอง โปรแกรมโปรแกรมทายคำศัพท์ ถ้าตอบถูกให้แสดงว่าถูกต้อง ถ้าตอบผิดให้แสดงว่าไม่ถูกต้อง คำสั่งนี้มันผิดอยู่นะลูก ต้องแก้ไขข้อความในช่องคำสั่ง say ภายใต้เงื่อนไข if เป็นถูกต้อง และแก้ไขข้อความในช่องคำสั่ง say ภายใต้เงื่อนไข else เป็นไม่ถูกต้อง จ้า คุณลูกก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จไปแล้ว สัปดาห์นี้เราพบเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้ลูกดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีจ้า